จิตรดารู้สึกมีความสุขที่แผนการของเธอเป็นไปอย่างราบรื่น แต่เธอไม่ทันระวังว่าเหตุการณ์น่าสะพรึงกลัวบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น ระหว่างที่ทั้งสองกำลังเพลิดเพลินอาหารจานหนึ่งที่จิตรดาเพิ่งตักเข้าปาก มีเส้นผมสีดำยาวปนอยู่ เธอรู้สึกเคืองในลำคอเหมือนมีอะไรบาด จากนั้นเธอก็เกิดไออย่างรุนแรงจนชนตกใจ หันไปเรียกพนักงานและเอาน้ำมาให้เธอดื่ม แต่จิตรดายังสำลักไม่หยุด ในที่สุดเธอก็ลุกพรวดออกจากร้านวิ่งเข้าไปในห้องน้ำของทางร้าน แล้วก็อาเจียนสิ่งที่เธอเพิ่งกินออกมา ชนรออยู่หน้าห้องน้ำอย่างเป็นห่วง จนกระทั่งเธอออกมา สีหน้าซีดเซียว พี่ชนคะดาปวดท้องมากเลย มันแบบเจ็บเหมือนมีอะไรทิ่มแทง เธอพูดพลางกัดฟันแน่น ไปโรงพยาบาลกันเถอะ เขาอุ้มเธอขึ้นรถแล้วขับพาไปส่งแผนกฉุกเฉินทันที แพทย์ได้ทำการตรวจร่างกายและให้ยาแก้ปวด แต่ไม่พบสาเหตุแน่ชัดว่าอะไรเป็นต้นเหตุที่ทำให้เธอปวดท้องรุนแรงเช่นนี้ อัลตราซาวด์ก็ไม่พบความผิดปกติใดๆ จิตรดานอนโรงพยาบาลหนึ่งคืนก่อนจะกลับบ้านมาด้วยความงุนงง ในคืนนั้นเองขณะที่เธอนอนพักอยู่ที่คอนโด จิตรดาฝันร้ายคล้ายกับที่อรวรรณเคยฝัน เธอเห็นเงาดำล้อมรอบตัวเธอ มีเสียงหัวเราะเยาะและเสียงหมาหอน เธอตื่นขึ้นมาพร้อมกับเหงื่อท่วมตัว รู้สึกปวดท้องขึ้นมาอีกครั้งจนต้องลุกไปหยิบยามากิน จากนั้นเธอเริ่มสังหรณ์ใจว่า หรือว่าพิธีกรรมที่ฉันทำมันจะย้อนกลับมาทำร้ายฉันเอง แต่เธอก็พยายามปัดความคิดนั้นออกไป เชื่อว่าตนเองได้ทำพิธีอย่างถูกต้อง ยังไงชนก็ยังอยู่ในอำนาจของเธอ ฝ่ายชนเองก็ยังคงติดอยู่ในมนต์สะกด แม้จะเป็นห่วงจิตรดา แต่ก็ดูเหมือนความอ่อนไหวของเขาต่อโลกภายนอกยิ่งลดลงเรื่อยๆ กลายเป็นคนเฉยชาไม่ค่อยยิ้มไม่ค่อยพูดกับใครในที่ทำงาน นอกจากจะคุยกับจิตรดา ไม่กี่วันต่อมา ขณะที่สถานการณ์ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น มีสายโทรเข้าที่มือถือของชน ในตอนนั้นจิตรดาอยู่ข้างๆเขา เธอเหลือบตามองหน้าจอเห็นชื่ออรวรรณปรากฏอยู่เธอก็แอบลุ้นว่าชนจะรับสายไหม แต่ผิดคาดเมื่อชนกดรับ ฮัลโหลมีอะไรหรือออน เขาถามเสียงเรียบ พี่ชนคะ ออนแค่อยากถามว่าพี่เป็นยังไงบ้าง ทำไมเงียบไปเลย ปลายสายถามด้วยเสียงปนความห่วงใย พี่ก็โอเคนะ ก็แค่ยุ่งๆนิดหน่อย เขาตอบสั้นๆ อรวรรณอึ้งไป คิดอยู่นานก่อนจะพูดต่อว่า พี่ต้องระวังตัวด้วยนะคะ ออนเป็นห่วง